ไปชมพระพุทธรูปลาวา ภาพเขียนพันปีในถ้ำ เย็นฉ่ำกับน้ำตก แล้วก็พระเจดีย์ห้าร้อยยอด เช็คเอาท์ออกจากโรงแรมที่ลพบุรีตอนสายๆ เพื่อจะไปเที่ยวต่อที่สระบุรี ตรงนี้เป็นทางผ่านชื่อคาเฟ่อะไรก็ไม่รู้เห็นว่าวิวสวยดี ตรงนี้เป็นต้นคอสมอสแต่เขาบอกมันจะบานเมษา โอ้สวยมากเลย ขนาดเป็นต้นอ่อนๆนะ คอสมอส ตอนมันเป็นดอกจะสวยขนาดไหนเนี่ย โอ้กระทบกระลมพริ้วไหว โรแมนติก โรแมนติก จากตรงนี้แวบเดียวประมาณ ยี่สิบ กิโล เราก็มาถึงสระบุรี มาดูพระพุทธรูปหินลาวาที่วัดถ้ำกระบอก พระพุทธรูปที่เห็นทั้งหมดนี้หลอมมาจากหิน คือนำหินมาเผาด้วยความร้อน จนเหมือนลาวา จึงเรียกว่าพระพุทธรูปหินลาวา ขนาดของพระพุทธรูปใหญ่ขนาดไหนลองเทียบกับตัวคนดูนะ ตัวป้าแอนยังสูงไม่ถึงฐานขององค์พระเลย ขึ้นบันไดนี้ไปก็จะเป็นถ้ำ เดินขึ้นมานิดเดียวก็จะเจอถ้ำเล็กๆแบบนี้ จากนั้นก็มาหาของกินแถวตลาดมวกเหล็ก มาเจออันนี้น่าจะเป็นรางรถไฟความเร็วสูง ตื่นเต้นทำอย่างก็ไม่เคยเห็นมาก่อน ก็เลยถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึกสักหน่อย
มื้อนี้สองคนนะ ตำข้าวโพด ตำซั่ว ไก่ย่าง เกาเหลา แล้วจะกินหมดไหมเนี่ย
นี่กำลังเดินเข้ามา ในน้ำตกมวกเหล็ก ไม่เคยไปเที่ยวน้ำตกมาเป็นสิบปีแล้ว โอ้ยพอได้ลงไปไหว้แล้วมันชื่นใจ ชื่ออะไรนะคะ
ชื่ออรยาจ้ะ
อ่า อันนี้เจ้าหน้าที่อรยาดูแลอยู่ในน้ำตกมวกเหล็กค่ะ เมื่อกี้ เมื่อกี้ทำกระเป๋าเงินหล่นนะ ไม่ไม่เห็นเลย เจ้าหน้าที่ก็ตะโกนไปแต่ไกลคุณคุณอะไรหล่น ไม่งั้นนะป้าแอนไม่มีตังค์กลับบ้านเลยนะคะเนี่ย โอ้ยต้องขอบคุณมากเจ้าหน้าที่ที่นี่น่ารักมากดีมากๆเลยค่ะ อันนี้ต้องขอชื่นชมนะคะ
นอกจากจะประทับใจกับบรรยากาศแล้วยังประทับใจเจ้าหน้าที่ที่นี่ด้วย คือตอนแรกที่เราเดินเข้ามาเรายืนอยู่ฝั่งนี้ แต่เราอยากจะข้ามไปฝั่งนู้นที่เป็นน้ำตกเนี่ย แต่มองหาทางข้ามไม่เจอ
ก็เลยเดินไปถามเด็กวัยรุ่นแถวนั้นว่าจะข้ามไปฝั่งนู้นน่ะต้องไปยังไง เชื่อไหมคะว่ามีเจ้าหน้าที่ผู้ชายคนหนึ่ง วิ่งมาแต่ไกล ห้าสิบ เมตรเลย ตะโกนมาว่าจะสอบถามอะไรครับ ถามผมได้ครับ ผมเป็นเจ้าหน้าที่ น้องเขากำลังกวาดใบไม้อยู่แถวนั้น เขารีบวิ่งมาหาเรา เห็นได้ถึงความช่างสังเกตและเอาใจใส่ดูแลนักท่องเที่ยว
หลังจากเล่นน้ำเสร็จกำลังจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้าก็ทำกระเป๋าเงินหล่น เจ้าหน้าที่ผู้หญิงก็ตะโกนบอกอีก
คือเขาดูแลเอาใจใส่นักท่องเที่ยวดีมาก
ต้องขอชื่นชมจริงๆ
นั่งแช่เย็นอยู่ที่น้ำตก จนเกือบบ่ายสี่โมงจึงได้เดินทางต่อ
เย็นแล้วเราจะต้องไปหาที่พักเที่ยวนี้เราไม่ได้จองมาล่วงหน้า
มีรีสอร์ทแห่งหนึ่งที่เราเล็งไว้แล้ว เราโทรไปเขาบอกมีห้องว่าง แต่พอเราไปถึงเขาบอกเพิ่งมีคนเข้าพักไปสักครู่นี้เอง เขาแนะนำให้เราลองขับรถมาทางนี้ เราก็ขับมา เส้นทางก็เป็นหมู่บ้านชนบทแบบที่เห็น ขับมาก็ลุ้นไป เอ๊ะ แบบนี้มันจะมีที่พักให้เราเลอ แล้วก็ขับมาเจอไร่ข้าวโพดแบบนี้ แล้วก็เจอคาเฟ่แบบนี้ นี่คือที่พักของเรา อยู่ท่ามกลางไร่ข้าวโพด ดีนะว่าถ่ายป้ายไว้ไม่งั้นจำไม่ได้เลยว่าชื่อรีสอร์ทอะไร
ไม่น่าเชื่อว่าพื้นที่ที่ดูห่างไกลเหมือนชนบทแบบนี้ จะมีคาเฟ่สวยๆ และมีรีสอร์ทดีๆ ที่น่าพักมาก
อาหารที่นี่อร่อยแล้วก็ไม่แพงด้วย คือเรามาแล้วเราชอบมากเลยนะ คือเกินความคาดหมายของเรามากเลยนะ ใครจะคิดว่าเข้ามาในไร่ในป่าในดง จะเจอที่ดีๆแบบนี้
นี่เลยฝักข้าวโพดเต็มไปหมดเลย โอ้ยมีฝักแก่ๆหมดแล้ว
บรรยากาศก็ดีเป็นธรรมชาติ ค่าห้องพักแค่ แปดร้อย บาทมีอาหารเช้าให้ด้วย ตอนเช้าเราตื่นมากินเบรคฟาสต์ตั้งแต่ เจ็ดโมง และเช็คเอาท์เราจะต้องไปต่อ โบกมือลาธรรมชาติแสนสวย ขับรถพักเดียวเราก็มาที่วัดถ้ำโพธิสัตว์ ที่นี่ลิงเยอะมากต้องขับรถเข้ามาข้างในวัด แล้วก็จะมีคุณลุงเขาช่วยดูแลรถให้
เราจะขึ้นไปบนถ้ำเพื่อไปดูภาพเขียนอายุพันปี คนแถวนั้นบอกว่าขึ้นบันไดมาประมาณสามร้อยเมตร บันไดทางขึ้นเขาทำไว้ดีทีเดียวเดินสบาย เหนื่อยก็หยุดพัก
ขึ้นมาได้ step หนึ่งหอบแฮกๆ พักก่อน สวยนะ อันนี้มีถ้ำมีถ้ำ เห็นแล้วเห็นแล้ว
เดินขึ้นมาถึงถ้ำแรกจะเป็นถ้ำเล็กๆแบบนี้ก็ไม่มีอะไร เดินขึ้นมาอีกไม่กี่ขั้นก็เจอถ้ำที่สองมีประตูลูกกรงปิดไว้แต่เราสามารถเปิดได้ เขาทำกันลิง แต่ถ้ำก็มืดมากเราพยายามมองหาสวิตช์ไฟแต่เราก็หาไม่เจอ โทรกลับลงมาที่วัดก็ไม่มีใครรับสาย สักพักหนึ่งตัดสินใจลองกลับเข้าไปใหม่ใช้แสงไฟจากโทรศัพท์ แล้วก็มองหาสวิตช์ไฟแล้วก็เจออยู่ด้านขวามือ พอไฟสว่างปั๊บก็แปลกใจ ผนังถ้ำหินเป็นสีขาวหมดเลย หันซ้ายมองขึ้นไปที่ผนังถ้ำก็จะเห็นภาพเขียนแบบนี้ ได้ข้อมูลมาว่าภาพเขียนอันนี้อายุนับพันปี
สวยอะภาพใหญ่ด้วยอะ
เวลาขึ้นมาดูช้าๆ เวลาลงไปนะ แป๊บเดียวเอง ต้นใหญ่มากแต่ไม่รู้ว่าต้นอะไร แต่ทำไมเขาจึงเอาผ้าสีไปผูก ความหมายคืออะไร ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะ วัดนี้สวย สวยแบบธรรมชาติร่มรื่น สวยแบบสงบขากลับเป็นทางผ่าน เราก็มาแวะที่วัดเจดีย์ห้าร้อยยอด ที่นี่เราแวะแป๊บเดียวนะ แค่เดินดูถ่ายรูปแล้วก็กลับออกมาเลยทริปลพบุรีสระบุรี สามวันสองคืนเที่ยวนี้สนุกมาก การได้ไปเที่ยวที่ใหม่ๆทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระชุ่มกระชวย ทุกครั้งที่ได้ออกไปเที่ยวทำให้รู้สึกว่าเรากลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง